สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้า หนึ่งห้า ไอ้กับแทงท็อปใจเกเร ของเราอีกหนึ่ง อีกหนึ่งวันหลังจากไม่ได้ออนไลน์มา หลังจากไม่ได้ออนไลน์มา สี่ห้า วัน ไม่ใช่สิ <laughs> เกือบสิบมือเนาะบ่ได้เล่น ยากหลาย ยากจริงๆนะ ยากจริงๆเลยช่วงนี้ หลักๆก็อยู่แต่ทะเลลึกกับไป กับอัศวินจักรกลหาหนึ่งศูนย์ วันนี้ห้าหนึ่งห้า เอฟ ซี ถามหา เอฟ ซี ห้าหนึ่งห้าถามหา วันนี้ว่างก็เลยมาเล่น เอาสิมา เอาสิพามาเบิง นี่ คนเดิมคนดี ขอได้เปล่า อันนี้ก็ซูด ซูดขนาด อันนี้ก็เลย เอ้ย นะ เอาสิมา กระทืบ โอ้ นี่แม่เสีย พูดถึงก็เสียดายไอดีอันนี้ดิ เห็นไหม บ่เล่นล่ะ อันดับหกของลานปลอง แทงท็อปมาสเตอร์กับ ทะเลลึก คอปูบอมอีก ผู้ใดติดต่อได้ติดต่อมาให้ด้วยครับเนี่ย <laughs> ผมจะซื้อ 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 คนนี้เลยนี่ ขั้นว่าแม่นว่าขั้นแม่นถึงแหกไปก่อนเนี่ย คนนี้นะครับ หรือว่าลืมรหัสไปแล้ว <laughs> อันนี้เราจะมาดู อัศวินจักรกล กัน เดี๋ยว ขอจัดทีมกัน จัดทีม ก็ต้องเอาแท่งท็อปมังสวิรัติเข้า มังสวิรัติเข้าไป มันจะเพิ่มเม็ดเลือดให้มา แท่งท็อปมาสเตอร์ หนึ่งเม็ด แล้วก็ เบิดแล้ว ซ้ำนี้ละ มา แท่งท็อปใจกีรีเรา ชุบ ไป สองล้านสอง คอที่ไม่มี ตัว โอ้ มี มีตัวดาบเมียอยู่ตัวนี่ไหม นี่ ตัวเดียวนี่ ซับไปเดี๋ยวก่อนเลยนี่ ไล่ ไล่อันตีอันนี้ อุ้ม อันนี้ ไล่อันตีของไอ้ ยังก็ของไอ้คอยใช้ไปให้เป็นของไอ้ โจมตี สายโอ้ <laughs> ให้สายโจมตีให้สายต่อสู้ซั่นดอก ให้สายโจมตีมาแต่ทางใดอีกบัดนี้ หมาเหล็กแลนไกล ตูมไป บาคุซันซับนาไป ตูมโอ้ยไปหวันเลยสับแรงเร็วแรงทะลุนรก <laughs> ซับนาไปตูมเข้าไป ตึง ยัดหน้าเข้าไปหงลูกไฟโชว์เข้าไปจุ่ม ตัวละสองแสน พอติดเผาใหม่อีกโอ้โห ยังวะ ตัวนี้ฝังสีเงาโอ้โหเกือบตายแทงท็อป ลูกกระจอกแทงท็อป <laughs> ใส่โจมตีอันนี้ก็อัดหนาอีกโชว์เข้าไปอีกใส่อันติ ตุ้มตุ้มตายเรื่อยๆ โซนิกฝังสีเงา <laughs> ใส่นกไฟฟินิกเลย มา ตูมเข้าไปตัวละเจ็ดแสนห้า ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ไปบ้านละ บอกลูกไฟไปอีกแล้ว โอ้โหตูมแลนม้าเหล็กวิ่งกายชุบตูม ตีเข้าไป ตีเข้าไป โอ้เขาออกก่อนข่อยตูม ตีเข้าไป ตูมเข้าไป หงลูกไฟโอ้ผมมีลูกไฟใส่ติดขี้ละเพิ่มลูกไฟไหม บอกเพิ่มเว้ย โซนิกฝังสีเงาโชว์เข้าไป ตีเข้าไป ไล่อันติไป โซนิกฝังสีเงา ฝังใส่นกไฟอีกแล้ว โอ้มีนกไฟใส่แล้วไปตีธรรมดาไปละ โอ้มาเล็กแลนกายก็โชว์เข้าไป บากุซันซับนา <laughs> บากุซันซับนาแทงท็อปใครอีกวันนี้เอา ตูมเข้าไป สะท้อนตูม <laughs> สะท้อนล้านสี <laughs> สะท้อนล้านสี เอาตีหนึ่งแสนสะท้อนสองแสนเอา เอาไก่ตายแล้วเอา แทงท็อปข่อย โซนิกฝังสีเงาโชว์เข้าไปแปดแสนไล่โจมตีบิ๊ก ตูมไล่โจมตีไป เอาจับกัดต้องเขาต้อง กำจัดไอ้ ตัว damage เท่ากันแถวกลางแล้วตีไปอีกละ เฮ้ยผมมีลูกไฟใส่เว้ย แทงท็อปข่อยต้องเปลี่ยนแผนละ ตูมตูมตีเข้าไปลูกไฟเขามีเหลือเฟือเนาะข้อข้อสวินจักกลไว้สับหน้า ตูมสะท้อนล้านเก้า <laughs> สะท้อนตาย ตูมเข้าไป เอาเกิดมาใหม่อีกแล้ว นี่เป้าหมายเจ้าอยู่นี่ มาแทงท็อปมาสเตอร์ มารอบนี้ สับฝังสีเงาใส่เด็ก ตูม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 โอ้ยไม่ตายไม่ตายใช่ไหม มาเหล็กวิ่ง <laughs> มาเหล็กเลียนไกลแล้วโอ้ยลูกไฟเหลือเยอะแยะ สับหน้าตูมแสนเก้าสะท้อนไป โชว์เข้าไปรอบที่หกแล้วตีลูกกระจอกทุบหน้าเข้าไปอีกหนึ่งครั้งมาโซนิกฟังสีเงาโชว์สะท้อนตูม <laughs> สะท้อนตายเองตูมเข้าไป มาเหล็กแดนไกลวะเนี่ยโชว์เข้าไปตูมเข้าไป สะท้อนอีกตูมเข้าไป ไปเอาตูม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 เข้าไป จากตูมตูมยับตีสองเทือมาเล็กแลนกายอีกโชว์เข้าไปตูมสะท้อน <laughs> โอ้ส่วนนี้ข่อยไปวันแล้ว สับหน้าตูมสะท้อนอีกเอาแทงท็อป ดึกหิน <laughs> ดึกหินอย่างเดียว ดึกหินไปอีกหนึ่งครั้ง จากอันละไอเอ็นติโชโชตูมโอ้ยันหนาแทงท็อปคอยละแปะตูมสะท้อนสะบั้นแขนตูมเข้าไปอีก โอ้สิบเดิน <laughs> สิบเดินเลยวะตาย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 โชว์เข้าไปแทงท็อปมังสวิรัตไล่โจมตีไม่ละเอาระเบิดอีกสะบั้นแขนตูมเข้าไปตูมลูกกระจอกไล่โจมตีวะตูมเอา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 อีกเอาอีกมาเล็กแลนกายอีกโชว์เข้าไปตูมสะบั้นแขนยิงยิงตูมโอ้โหจนวินสิบเทิร์นพอดี <laughs> โอ้ยแทงท็อปข่อยสายฟรีก็ยังสี่ละสายฟรีเนาแวนสายเติมเนาะเฮ้ยแทงท็อปข่อยจนเมื่อยโอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งห้า กับแทงท็อปตัวตึงตัวเดิมไปแล้วครับ